สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับนิวช่องสาย24หรือที่ปรึกษาการขายนิวครับวันนี้ก็มาอยู่ที่จังหวัด buriram นี่แหละครับคือสถานที่ทำงานผมนี่แหละครับผมก็ อยู่บริเวณ หลัง สนามช้างนะครับผมหลังสนามฟุตบอลนี่แหละครับสนามช้างอารีนานะครับผมก็วันนี้จะมา ถ่ายรถนะครับสวยๆนะครับก็เปลี่ยนมุมบรรยากาศบ้างนะครับ นะครับถ่ายแต่ในโชว์รูมนะครับก็จะ เขาเรียกว่าอะไรได้ภาพเดิมๆซ้ำๆนะครับวันนี้ก็ได้มาถ่ายอยู่บริเวณหลังสนามนะครับก็วันนี้คนเยอะพอสมควรครับเพราะว่าในสนามช้างด้านหลังนะครับผม สนามช้างด้านหลังนะครับมีการ เขาเรียกว่าอะไรฝึกซ้อมนะครับในส่วนของการลงแท็กสนามนะครับของ Honda นะครับผม วันนี้ก็รู้สึกว่าจะคึกคักนะครับ แล้วครับเดี๋ยวเรามาพบกันนะครับ นี่ครับ Honda CBR 650R นะครับผมปีโฉมปัจจุบันปีโฉมล่าสุดนะครับผมคันนี้ก็เป็นรุ่น 2024 นะครับผมก็เป็นรุ่น E-Clutch นะครับผมรุ่นนี้นะครับผมก็เป็นการนำรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ E-Clutch นะครับมาใส่อุปกรณ์ตกแต่งนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับได้ชมกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายนะครับเนี่ยฮะ บริเวณตัวรถนะครับผม ก็รุ่นนี้นะครับจะมีการใส่อุปกรณ์ตกแต่งอะไรบ้างนะครับที่ เห็นเลยที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร signature เลยนะครับของ 650 นะครับก็จะมีชิวหน้านะครับผมชิวหน้าอุดกระจกนะครับ แล้วก็การ์ดหม้อน้ำนะครับผม การ์ดหม้อน้ำนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ใส่เป็น ด้านบนนะครับเป็นกันสะบัดนะครับอันนี้โหลดให้ลูกค้านะครับ เรียบร้อยนะครับโหลดหน้าถ้าไม่โหลดนี่มันใส่กันสะบัดไม่ได้ครับแล้วก็พอโหลดมาใส่กันสะบัดแล้วยิ่งหล่อเลยครับกันสะบัดสีนี้นะครับ สวยมากเลยครับ ราคาค่อนข้างสูงจากสีอื่นเลยนะครับกันสะบัดสีนี้นะครับแล้วก็เป็น ฟิล์มลอยน้ำครอบถังนะครับทรงโหนกนะครับทรงนี้นะครับ นี่ครับ quick shifter อันนี้ติดมาจากโรงงานแล้วนะครับผม เพราะว่าเป็นรุ่น e-clutch นะครับเพิ่มเข้ามาเพียง 20,000 บาทเองนะครับผมได้ทั้งคลัตช์ไฟฟ้าแล้วก็ตัว Quick Shifter นะครับผม เนี่ยครับรถข้างหลังครับคน <laughs> มาวันนี้มาคนเดียวครับแล้วก็ในส่วนของ ท้ายสั้นนะครับท้ายสั้นพับแม่เหล็กนะครับตรงนี้ครับผมใส่ไฟเลี้ยวเดิมนะครับผมแล้วก็ Spoon นะครับ Spoon หางปลาตั้งโซ่นะครับ นี่ฮะ แล้วก็จะมีท่อนะครับใส่เรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้ลูกค้านะครับอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับก็ สอบถาม add ไลน์เข้ามานะครับผมบอกว่าติดตามมาจากช่อง YouTube นะครับผม เพจนี้นะฮะ ก็เห็น ใส่อุปกรณ์ตกแต่งครับสวยงามเลยครับรุ่นนี้ก็ ลูกค้านะครับ ได้ติดต่อเข้ามานะครับบอกแต่งเหมือนคลิปที่แล้วครับคันสีแดงแต่เป็นคนละรุ่นอันนั้นจะเป็นรุ่น standard อันนี้จะเป็นรุ่น650 e-Clutch นะครับผมเนี่ยฮะ ตัว e-Clutch ผมลองขับมาแล้วนะครับผมแล้วก็ช่างทดลองขับมาแล้วนะครับก็ในส่วนของรถนะครับ คุมง่ายนะครับควบคุมง่ายนะครับผม ควบคุมง่ายมากครับ ขับง่ายเลยครับผมนี่เกือบลืมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ กันรอยฝาถังน้ำมันครับผม ครับรุ่นนี้ก็อยู่ที่ราคา 347,300 บาทนะครับ 347,300 บาทนะครับเพิ่มเข้ามา 20,000 บาทเท่านั้นเองนะครับได้เราจะขับเป็น เขาเรียกว่าอะไรขับเป็น คลัตช์ไฟฟ้าก็ได้หรือจะคลัตช์ธรรมดาก็ได้นะครับมันสามารถที่จะเลือกการขับขี่ได้นะครับผมถ้า เราอยากขับแบบ feel เดิมๆธรรมดาเราก็กำคลัตช์นะครับมันจะตัดในส่วนของระบบไป ให้เราใช้เป็น manual นะครับผมส่วนถ้าเราอยากใช้ไฟฟ้านะครับผม ก็ไม่ต้องกำคลัตช์ครับแล้วก็สัญลักษณ์ไฟนะครับตัว A นะครับผมมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่า auto หรือเปล่านะครับตัวนี้นะครับมันก็จะขึ้นมานะครับเราก็ใส่เกียร์สามารถ ใส่เกียร์ถอนเกียร์ได้โดยอัตโนมัติเลยครับโดยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับถือว่าสุดยอดมากครับในระบบนี้นะครับผม นี่ครับ ก็พามา ชมกันนะครับรุ่นนี้ ข้างหลังนู่นก็สนามนะครับผม คันนี้ก็แต่งสวยเลยครับผม เนี่ย โอ้ใส่กันสะบัดมาหล่อๆเลยครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถทักสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม เนี่ยฮะ หล่อๆเลยครับผม อ่ะเดี๋ยว เราต้องมาฟังเสียงกันสักหน่อยครับผม ช่วงเช้าๆนี่ก็ รอบมันค่อนข้างสูงนิดหนึ่งนะครับ มันสะบัดไวนิดนะครับ เครื่องมันจะเย็นนะครับก็ต้องวอร์มเครื่องสักหน่อยนะครับผม อันนี้เพิ่งแต่งเสร็จเมื่อวานนี้เองครับผมก็จะเตรียมไปส่งให้ลูกค้านะครับอยู่ที่ จังหวัดเลยนะครับผม กำลังติดต่อลูกค้าแล้วครับเตรียมจัดส่งมอบให้กับลูกค้านะครับผม ก็ของผมนะครับอยู่ที่จังหวัด buriram นะครับใครสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ผมมีบริการส่งรถให้นะครับ โอเคครับผม เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปลงมาเรื่อยๆนะครับให้ เป็นตัวอย่างนะครับเพื่อที่ให้ลูกค้าได้ตัดสินใจสำหรับลูกค้ารถมือใหม่นะครับผมที่ต้องการขับขี่รถแนวสปอร์ตนะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม โอเคครับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับรู้สึกว่า ร้อนอบอ้าวเหมือนกันครับผมเหงื่อแตกเลยครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ